บิ๊กเด่นไม่ตกใจเหรอครับจะเชือดยกประเทศกันเลยหรืออย่างไรเก้าสิบนายนะฮะ
อืม ค่ะ
จำได้ไหมครับ จำได้ไหมครับสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยแหละ
อืม
บิ๊กโจ๊ก
ค่ะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
อืม
รองผบตรได้ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าคดีเจ้าหน้าที่ตำรวจตม
ช่วยเหลือกลุ่มทุนจีน
ช่วยเหลือทุนจีนสีเทา
ใช่ค่ะ ออกใบรับรองให้อยู่ในประเทศเราได้ยาวนานอ่ะอืม
ถ้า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 เอากันสั้นๆนะ
ค่ะ
บิ๊กโจ๊กประกาศเชือดเจ้าหน้าที่ตำรวจตมข้อหาก็คือฟอกขาวทุนจีนสีเทา
ใช่
แปลงสภาพจากนักท่องเที่ยวเป็นอาสาสมัครเป็น เอ็น จี โอ
นักศึกษา
เป็นนักศึกษาอายุห้าหกสิบ
วัยห้าสิบ
ยังฟอกสถานะจากวีซ่านักท่องเที่ยวกลายเป็นวีซ่านักศึกษาอยู่ในประเทศไทย unlimit ได้
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นโอเค
นั่นคือประเด็น
บิ๊กโจ๊กบอกว่าเปิดเปิดเปิดประตูประเทศให้ทุนจีนสีเทาเข้ามาก่อ
ทะลักเข้ามาก่ออาชญากรรมหลอกลวง
ก่ออาชญากรรมในประเทศไทยอย่างนี้เอาไว้ไม่ได้
ใช่ค่ะ ประกาศไปตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วเรากำลังดำเนินการและจัดการขั้นเด็ดขาด
แต่คราวนี้เรื่องมันไปถึงไหนล่ะ
เออ
เออบิ๊กโจ๊กพูดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ
ใช่สัปดาห์ที่แล้วบอกว่าดำเนินการอยู่
บอกว่าสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าก็คือสัปดาห์นี้
ค่ะ
สัปดาห์นี้จะสรุปสำนวน
ค่ะ
เสนอผบตร
ค่ะ
บิ๊กเด่น
บิ๊กเด่นจะได้รับสำนวน
ให้เซ็นคำสั่งดำเนินการสองทางทางหนึ่งก็คือทางอาญา
ค่ะ
ส่งสำนวนไปที่ปปช
ค่ะ
อีกทางหนึ่งชื่อทางวินัยร้ายแรง
ก็ตำรวจจัดการกันเอง
ก็คือให้ออกจากราชการไว้ก่อน
ใช่
เรื่องชงขึ้นไปดังนั้นครั้งแรกผมก็นึกว่าครั้งแรกผมก็นึกว่าประธานโทษนะผมก็นึกว่าเอากันแค่สักห้าคนสิบคน
อืม แค่ไม่กี่คนที่เกี่ยวข้อง
ปรากฏว่า
ยกกระบี่ค่ะ
แฟ้มลับจากบิ๊กโจ๊กถึงบิ๊กเด่น
ค่ะ
ขณะนี้น่าจะไปถึงโต๊ะของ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 บิ๊กเด่นละ
บิ๊กเด่นแล้ว
ชงเชือด
รวม
ตมรวมทั้งสิ้นเก้าสิบนาย
เก้าสิบ นะ
กระจายทั่วประเทศ
เกือบร้อยนะ เกือบร้อยนะ
โอเค
เก้าสิบ นายนะ รวมนะ
นี่เป็นการสรุปสำนวนอสอบสวนเฉพาะตมภาคเหนือและภาคอีสาน
ค่ะ
ยังไม่รวมภาคอื่นนะ
ภาคใต้ล่ะ
ยัง
โอ้ อีกเท่าไหร่ล่ะ
ทยอยตัดตอนภาคเหนือและภาคอีสานไปก่อน
อ่า จัดการเพราะมีหลักฐานข้อมูล
ภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยมันจะอยู่ในความรับผิดชอบของบกตมสี่และบกตมห้า
ค่ะ สี่กับห้าค่ะ สองพื้นที่
โอเค
สองโซนค่ะ
เก้าสิบ ผมเนี่ยสะดุ้งเลยนะ
เยอะนะ
ด้วยความเคารพใน เก้าสิบ นะ แปดสิบเอ็ด เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสังกัดบกตมสี่
กวาดมาหมดเลยบกตมสี่
ภาคอีสาน ภาคอีสานภาคอีสาน
ใช่ค่ะแปดสิบเอ็ดค่ะที่เหลืออีกเก้าก็แน่นอนค่ะบกตมห้าค่ะอืม
ชงเชิดตั้งแต่ระดับผู้การลงมาถึงระดับผู้กองเลย
ไล่ระดับเลยใช้อย่างนี้ดีกว่าลิสต์ทั้งรายชื่อ
เอาเพจที่หนึ่งขึ้นเลย
มาดูกัน
นี่คือ นี่คือเอกสารลับที่ฉกมาจากแฟ้มบนโต๊ะของบิ๊กเด่นนะ
นี่เลย บกตมสี่เจ้าหน้าที่รวมนะคะที่โดนรอบนี้แปดสิบเอ็ดคนด้วยกันค่ะ
จะสังเกตไหมครับนี่คือเอกสารของราชการจริงๆราชการ ตัวเลขเขาจะใช้เลขไทย
ใช่ค่ะถ้าหนังสือราชการไทย
เราไม่แปลงเราไม่แปลเราไม่ตัดตอนเรายกมาทั้งด้น
ก็เอาฉบับจริงกันเลย
ยกมาทั้งด้น
ใช่
ระดับผู้การตม
ผู้บังคับ อืม
ระดับผู้การตมกี่คน
โดนไปสามค่ะ
ประกอบด้วย
ประกอบด้วยพลตำรวจตรีณัฐวัฒน์การดีนะคะ
คนที่สอง
คนที่สองพลตำรวจตรีกฤษดากาศกาญจนะอรงกรค่ะและคนที่สามพลตำรวจตรีเดชากัลยาวุฒิพงศ์ค่ะ
คนที่สาม คราวนี้ไปดูระดับรองผู้การตม และผู้ผู้กำกับโดนไปกี่คน
ค่ะ รองผู้กำกับตมโดนไปสองค่ะระดับผู้กำกับ
รองผู้การตมโดนสองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ประกอบด้วย
ประกอบด้วยพันตำรวจเอกเอกมลพรชูเกียรติและพันตำรวจเอกพิชวุฒิสงวนสมบัติสิริค่ะ
ระดับผู้กำกับตมสี่โดนไปสามคนประกอบด้วย
พันตำรวจเอกชัยรัตน์รัตนาธันวัฒน์นะคะพันตำรวจเอกประสิทธิ์สมใจประสงค์และพันตำรวจเอกพิทักษ์พงษ์เจริญกุล
โอเค ระดับรองผู้กำกับไล่เรียงไปจนกระทั่งถึงระดับรองสารวัตร
รองสารวัตรอืม
ก็คือรองผู้กำกับลงไปจนกระทั่งถึงรองสารวัตร
ใช่ค่ะ
ห้าคนด้วยกัน
ห้าคนด้วยกันประกอบด้วยพันตำรวจโทหญิงสุรีพรมาศภูธรพันตำรวจโทนิวัฒน์เลิศกรประดิษฐ์พันตำรวจโทหญิงอับสรเสรีจิตวิชิตพันตำรวจตรีภูแพทย์แสดรำร้อยตำรวจเอกยศนรินทร์ดอกไม้
ห้า โอเค
อืม
ที่เหลือ
ค่ะ
จะเป็นนายตำรวจตม
ค่ะ
ที่รับผิดชอบในแต่ละจังหวัด
ในแต่ละจังหวัด
ไปดูสิครับว่าตมจังหวัดไหนในพื้นที่ใน ขอบเขตความรับผิดชอบของ
โดนไปเท่าไหร่
บกตมสี่
อืม
จังหวัดไหนโดนและก็โดนกันกี่คน
ตมชัยภูมิ
เริ่มจากตมชัยภูมิ
โดนไปแปดค่ะ
แปด
ตอืม
ต่อไปครับ
ตมนครราชสีมาสิบเอ็ดค่ะตมร้อยเอ็ดโดนไปสองตมอำนาจเจริญโดนไปเจ็ดตมยโสธรโดนไปสี่ตมมหาสารคามโดนไปสามส่วนตมขอนแก่นโดนไปสิบห้าตมกาฬสินธุ์โดนไปสี่ตมหนองบัวลำพูโดนไปสามตมอุดรโดนไปเจ็ดและสกลตมสกลโดนไปอีกสี่ค่ะ นี่คือตมสี่
คราวนี้ คราวนี้เราจะไปกันที่บกตมห้า
ค่ะ
น่าจะรับผิดชอบภาคเหนือ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตมของตมห้า ที่ถูกชงเชือดครั้งนี้มีอยู่เก้าคนด้วยกัน
ค่ะ
ประกอบด้วยตมจังหวัดเชียงใหม่กี่คน
โดนไปสามค่ะเชียงใหม่
ตมจังหวัดแพร่
อีกสองค่ะ
นอกเหนือจากนี้ยังจะมีเจ้าหน้าที่ในส่วนการซัดทอดของนายวรกฤษจิตธรรมประธานมูลนิธิ Creating Balance อีกสี่ด้วยความเคารพอธิบายกันนิดหนึ่ง
บร้าน ใช่ค่ะ อืม
วิธีการฟอกขาวหรือฟอกหรือเปลี่ยนสถานะของทุนจีนสีสีเทาๆเนี่ยวิธีการหนึ่งที่เขาทำก็คือ ส่งคนไปตั้งมูลนิธิบางทีนะตมเนี่ยตั้งเอง
ใช่
ไม่ใช่ขบวนการทุนจีนหรอก
ตมตั้งให้ค่ะ
ตมเองนี่แหละส่งลูกน้องไปตั้งมูลนิธิ
แล้วเอาชื่อทุนจีนมาใส่
จากนั้นจากนั้นใช้มูลนิธิ เป็นนกลไกในการฟอกสถานะของของของทุนจีนสีเทาที่เข้าประเทศ
ค่ะเป็นอาสาสมัครต่างๆ
ใช้มูลนิธิเป็นตัวรับรองเป็นตัวตั้งเรื่องเข้ามาที่ตม ตั้งเรื่องรับรองว่าทุนจีนสีเทาคนนั้นคนนี้ เป็นนักศึกษา
อ่า
คนนั้นคนนี้เป็นอาสาสมัคร
เออมาทำงานกิจกรรมอาสาสมัครของมูลนิธิต่างๆใช่ค่ะรวมเป็นเก้าค่ะ
ดังนี้เป็นต้น ตรงนี้สี่คนด้วยกัน โอเค เป็นเก้านะ
สำหรับตมห้าค่ะพื้นที่บกตมห้าค่ะ
เป็นเก้านะ เป็นเก้านะเอาละครับเราจะต่อสายไปที่
ค่ะ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับรองสุรเชษฐ์ฮะ
ท่านรองคะ
สวัสดีครับพี่ดนัยครับคุณอมรรัตน์ครับ
ครับผมเขย่าขวดไประดับหนึ่งต่อไปนี้
ครับ
คือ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 ปฏิบัติการสอบทานข้อเท็จจริงนะ
ครับ
ข้อมูลที่ผมได้รับมา เสนอให้ดำเนินการลงโทษนะครับทั้งทางวินัยและทั้งทางอาญารวมทั้งสิ้นเก้าสิบนายด้วยกันใช่ไหมฮะ
ครับประมาณนั้นครับพี่ดนัยครับประมาณนั้นครับแต่อาจจะแต่อาจจะมีบางส่วนนิดหน่อยนะฮะที่เราอาจจะต้องการเป็นพยานครับ
โอเค ส่วนใหญ่
อ๋อการเป็นพยาน
อ่านะครับครับอ่า
ในล็อตนี้ใช่ไหมคะในล็อตเก้าสิบ
ในล็อตนี้ในล็อ
ในในล็อ
ใช่ไหมคะ
ตนี้บางคนจะกันไว้เป็นพยาน
ตนี้ครับก็ บางคนจะการเป็นพยานครับ
อืม
แต่แต่
มีนิดหน่อยเองครับ
นิดหน่อยนิดหน่อยแต่หลักๆเนี่ยแปดสิบกว่าเจอแน่ๆ
เป็นอ่าเกินแน่ๆเกินเกินแปดสิบแน่ๆครับเกินแปดสิบครับ
เกินแปดสิบนะฮะเกินแปดสิบ ในเก้าสิบนะครับก่อนการเป็นพยานบางคนนะในเก้าสิบว่ากันว่าแปดสิบเอ็ดเนี่ยเป็นตมสังกัดบกตมสี่ ภาคอีสานถูกต้องนะ
ใช่ครับ ใช่ถูกต้องครับที่นี่ทำเยอะสุดครับอ่า
ระดับ ระดับผู้การตมสี่ ทั้งในอดีตและปัจจุบันโดน สามคนด้วยกันใช่ไหมฮะ
สามคนครับตั้งแต่ผู้การที่ขอไม่เอ่ยชื่อตั้งแต่ผู้การที่เกษียณแล้วแล้วปัจจุบันอยู่นะครับ
ผู้การ
ห้า
นะไม่ตั้งแต่ผู้การที่เกษียณแล้วแล้วผู้การที่ยังไม่เกษียณ
ห้า ห้า
แต่ไม่ใช่คนปัจจุบันนะครับนะเป็นผู้การที่
อ่าห้าห้า
ได้โยกย้ายไปทำหน้าที่อื่นแล้วนะครับ
อ๋อครับครับ
ครับ
เป็นสามอดีตผู้การคนก่อนคนหน้าปัจจุบันอ่า
ใช่ครับถูกต้องครับครับ
คนปัจจุบันไม่เกี่ยวอ่าโอเค
คนปัจจุบันไม่เกี่ยวครับถูกต้องครับ
โอเค ย้อนกลับไปสามยุคสามผู้การเลยนะเนี่ย
ครับครับ
รองผู้การผมดูชื่อน่าจะโดนสักสองคนนะ อืม
ครับใช่ครับครับรองผู้การน่าจะสองคนครับ
โอเค ผู้กำกับผู้กำกับนี่โดนไปแค่สองเองเหรอทำไมน้อยจัง
ผู้กำกับเอ่อคือผู้กำกับมีมีเอ่อคือผู้กำกับคือลักษณะตมจะมีผู้กำกับและมีสารวัตรใหญ่ครับ
โอเค
ที่เป็นหัวหน้าสถานีครับครับ
ค่ะ
อ๋อครับครับ
ก็จะมีผู้กำกับนั้นมีสองที่แล้วก็มีสารวัตรใหญ่นะฮะเช่นสารวัตรใหญ่เอ่อตมครับครับ
อืม โอเค
ประโคนท่านจะเป็นสารวัตรใหญ่ด้วยครับ
โอเคโอเค
ครับ
ถ้าอยากจะรู้ว่าใน เก้าสิบ คนประกอบด้วยใครจังหวัดไหนบกไหนหรือกองกำกับไหนไปดูใน Facebook ของเจาะลึกเอาก็แล้วกันทีนี้ทีนี้กราบเรียน
ครับ
<laughs> ท่านรองเนี้ยกราบเรียนท่านรองเนี้ย ทั้งกลมๆก่อนทั้งเก้าสิบนายที่เสนอขึ้นไปที่บิ๊กเด่นเนี่ย
ครับ
เอ่อเรื่องที่เสนอขึ้นไปนั้นนะครับระบุความผิดผิดอะไรแล้วก็โทษเนี่ยขนาดไหนครับผิดอะไรโทษขนาดไหน
ครับ ครับในในเรื่องของเอ่อของอัตราโทษเนี่ยก็จะเป็นเรื่อง เอ่อ เรื่องของอัตราโทษเนี่ยนะครับก็จะมีตั้งแต่เรื่องเอ่อความผิดฐานหนึ่งห้าเจ็ดนะครับเรียกรับ
ค่ะ
ความผิดฐานหนึ่งห้าเจ็ดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติโดยไม่ชอบนะครับ
ครับ
นะฮะ ก็ในความผิดฐานนี้เนี่ยนะก็จะมีอัตราโทษนะตั้งแต่โทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีนะครับ
ค่ะ
ครับ
นะโทษสูงสุดคือสิบปีนะครับอัตราโทษสูงสุดคือสิบปีนะครับ
ครับ ครับ
นะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือความผิดตามมาตราหนึ่งสี่เก้านะครับก็คือผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานนะครับ เรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบต้องพูดง่ายว่าเป็นการเรียกรับผลประโยชน์นะครับ
ครับ
แต่โทษมาตรานี้ก็จะสูงนะครับนะอัตราโทษเนี่ย
ครับ
ถึงประหารชีวิตนะครับนะหรือประหารชีวิต
ถึงประหารชีวิตเลยเหรอ
โอ้
ใช่ครับก็โทษจำคุกตั้งแต่ห้าปีถึงยี่สิบปีหรือจำคุกตลอดชีวิตนะครับนะหรือหรือประหารชีวิตนะครับนะแต่แต่ว่า
โอ้ ครับ โอ้ ครับ
คือคืออย่างนี้ฮะ ต้องเรียนพี่นายว่าในจำนวนกรรมเอาอย่างนี้สมมติสรุปกรรมการทำความผิดเนี่ยวันนี้ ในในปีหกสี่ปีเดียวนะครับนะฮะมีจำนวนกรรมการทำความผิดเนี่ยถึง
อือหือ
สามพัน กว่ากรรมก็คือสามพันกว่าครั้ง
สามพันกว่ากรัม
โอ้โฮ
โอ้โห
ครับนะ สามพัน กว่ากรรม สามพัน กว่าครั้งอันนี้จะทำโดยมิชอบนะครับนะ
ค่ะ
ห้า
ค่ะ
ที่ท่านผบตรให้ผมสอบสวนมาแล้วนะครับ
อืม
นะครับแล้วครับนะก็ก็จะมีหลักๆก็จะมีความผิดอยู่สองส่วนนี้นะฮะซึ่งเป็นอัตราโทษสูงนะครับแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
ประเด็นสำคัญก็คือว่าเอ่อเมื่อเราส่งเอ่อเมื่อสอบสวนแล้วเมื่อเราส่งไปปปชนะครับนะสิ่งที่จะต้องตามมาก็คือเอ่อผมก็เชื่อมั่นว่า
ครับ
เอ่อปปชเนี่ยก็คงจะดำเนินการเรื่องการตรวจสอบทรัพย์สิน
ครับ
ค่ะ
นะครับว่าทรัพย์สินนั้นได้มายังไงเอ่อทรัพย์สินได้มาโดยชอบหรือไม่นะครับนะผมก็ต้องกราบเรียนว่าบางคนนะครับมีเงินหมุนเวียนในบัญชีถึงแปดสิบกว่าล้าน
แปดสิบกว่าล้านเหรอ
โอ้โฮ
ใช่ครับใช่ครับนะเพราะว่าในส่วน
ระดับไหนระดับไหนฮะระดับไหนที่ไปเจอแปดสิบกว่าล้าน
ก็ระดับระดับรองผู้การนะครับ
รองผู้การมีเงินแปดสิบกว่าล้าน
รองผู้การ
ครับ
หมุนเวียนอยู่ในบัญชี
หมุนเวียนในบัญชีนะครับนะเพราะฉะนั้นครับก็ต้องกราบเรียนว่าส่วนนี้
โอ้
เอ่อคือคือทำมานานนะครับนะเอ่อผมเองก็ต้องเรียนพี่นายว่าท่านผบตรเนี่ยก็สั่งเด็ดขาดนะครับว่าเอ่อให้ให้ทำความจริงให้ปรากฏนะครับ
อืม อืม ฮะ
ค่ะ
นะเพราะอะไรครับเพราะว่าสิ่งสำคัญคือวันนี้การกระทำแบบเนี้ย
อืม
สามพันกว่ากรัมในปีหกสี่เนี่ยมันทำเป็นสักเป็นการเอาคนร้ายเข้าประเทศ
ฮะ
นะก็เมื่อว่าเป็นการเอาโจรเข้าประเทศนะครับ
อืม ค่ะเอาโจรเข้า
อืมอืม
นะเพราะฉะนั้นหน้าที่ตมคือคัดกรองเอาคนดีเข้าประเทศเพื่อจะให้คนดีเข้ามาใช้จ่ายมาลงทุนในประเทศ
ประเทศ
ครับ
นะครับนะทำให้เศรษฐกิจดีอันนี้ตมจะส่งผลเยอะนะครับแต่ถ้าเอาคนร้ายเข้าประเทศเนี่ยนะยิ่งหนักเลย
ครับ ครับ
นะครับนะ
อืม
ครับ
มันก็จะพบแต่เรื่องอย่างนี้เรื่อง
ครับ
เอ่อเรื่องเอ่อเรื่องคอลเซ็นเตอร์เรื่องค่าตัดนิ้วเรื่องหลอกลวงลงทุนต่างๆนะครับนะหรือค้ามนุษย์มันก็จะวนอยู่อย่างนี้นะครับแล้วขณะนี้เนี่ย
ครับ โอเค
ประเทศจีนเปิดแล้วนะครับนะถ้าหากว่าตมไม่เข้มแข็งนะครับนะก็จะยิ่งหนักเข้าไปอีกนะครับ
อือหือ อืม อืม
เมื่อไหร่มีการเดินทางมาก คนร้ายก็ต้องแอบแฝงในรูปแบบของนักท่องเที่ยวเข้ามา
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการเริ่มเนี่ยมันจะเริ่มจากนักท่องเที่ยวก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็จะแปลงร่างมาเป็น
ค่ะ
รูปแบบของการใช้เปลี่ยนแปลงเป็นวีซ่านักเรียนวีซ่ามูลนิธินะครับ
อืม อืม
นะเพราะฉะนั้นมูลนิธิเนี่ยก็ไม่ได้มีเจ็ดมูลนิธิไม่ได้เป็นมูลนิธิที่ใช้ไม่ได้เป็นเอ่อเป็นมีการจดทะเบียนมูลนิธิแต่ไม่มีการทำกิจกรรมมูลนิธิเลย
ครับ
อืม
นะครับแถมมีการไปปลอมลายเซ็นผู้ว่าอีก นะครับปลอมลายเซ็นสื่อสารที่การจังหวัดอีก นะครับ
อ๋อครับ
ค่ะ
นะรูปแบบอย่างนี้เอ่อซึ่ง สำหรับข้าราชการเนี่ยเอ่อ มันล้ำเส้นความเป็นข้าราชการแล้ว
ค่ะ
นะครับ
อืมอืม
นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องเอ่อต้องทำให้เห็นแล้วต้องเอาเสียทีนะครับ
ครับ
นะฮะเพราะไม่งั้นเอ่อ อย่าว่าแต่นักท่องเที่ยวที่เขาไม่อยากจะมาเที่ยวประเทศไทยนะครับ
ครับครับ
คนไทยเองเนี่ยอยู่ในไทยเนี่ยนะเอ่อตื่นเช้ากลับค่ำเนี่ยนะก็นอนไม่หลับเพราะโจรเต็มไปหมด
ครับ
อืม
นะครับ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านผบตรก็ได้สั่งการผมโดยชัดเจนว่าให้ทำอย่างตรงไปตรงมานะครับ
ครับ ครับ
นะส่วนไหนผิดก็คือผิดส่วนไหนไม่ผิดก็ไม่ผิดนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น ก็คาดว่าในเรื่องของสำนวนการสืบสวนและก็สอบสวนเนี่ยน่าจะสมบูรณ์ ในอาทิตย์นี้นะครับ
ค่ะ
ในอาทิตย์หน้าก็จะจะ หนึ่งก็มีสองส่วนว่าหนึ่ง จะขอมั่นหมายจับนะหรือว่าจะเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหา
ครับ
นะครับนะก็คงจะใช้การเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหานะครับเพราะว่า
ค่ะ
ตัวก็อยู่เป็นข้าราชการอยู่แล้วนะไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับ
ครับ ครับครับ
ครับครับ
ทีนี้ทีนี้ทีนี้เส้นทางของเรื่องณขณะนี้
จะเป็นอย่างนี้
บางส่วนอยู่บนโต๊ะของท่านผบตรแล้วหรือยังครับ
ตอนนี้ข้อมูลแบบไม่เป็นทางการเนี่ยอยู่กับท่านแล้วครับนะ
อ๋อ
อืมไม่เป็นทางการ
แต่ว่า ข้อมูลเป็นทางการยังอยู่ที่ผมอยู่นะครับเดี๋ยวผมกำลังจะทำให้เรียบร้อยเนี่ยในอาทิตย์นี้ครับก็จะใช้เวลา
โอเค โอเค
อีกประมาณห้าวันนะครับนะเพื่อเพื่อจะไล่เลียงให้เรียบร้อยให้สมบูรณ์นะครับนะในส่วนของ
โอเค โอเค
บุคคลเพราะว่าต้องเอามาแยกเป็นรายคนคนหนึ่งกี่กรรมคนหนึ่งกี่กรรม
โอเค
นะอันนี้เยอะมากนะครับนะแต่ว่าก็ต้องทำให้ละเอียดแล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยนะครับ
โอเค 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 โอเค
ครับครับ
เอาเป็นว่า สำนวนฉบับลำลองนั้นส่งถึงบิ๊กเด่นไปแล้วนะครับ
ครับครับครับ
โอเค ก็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 ข้อมูลตามนี้บิ๊กเด่นไม่ตกใจเหรอครับ
ครับผม
จะเชือดยกประเทศกันเลยหรืออย่างไร เก้าสิบ นายนะฮะ
อืม
ครับก็ผมเรียนพี่นายเรียนคุณมารัตน์อย่างนี้นะครับว่ากำลังพลตมเนี่ยผมเองก็คุยกับท่านผู้บัญชาการตมท่านปัจจุบันนะครับก็จะเห็นได้ชัดเจนอย่างนี้นะครับว่าในปีหกสามหกสี่มีเยอะมากนะครับ
ห้าห้า
ค่ะ
แต่ปีหกห้านั้นไม่มีเลยนะ
อืม
เพราะผู้บัญชาการตมท่านปัจจุบันเนี่ยท่านไม่ให้มีเรื่องอย่างนี้นะครับ
ครับ โอเค
นะฮะอันนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ครับ
นะเพราะว่าเพราะฉะนั้นกำลังพลตมเนี่ยมีสองหมื่นถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคนไม่ถ้าคนกระทำผิดต่อหน้าที่ประมาณสักเก้าสิบเนี่ยผมว่ามันเป็นส่วนน้อยนะครับเพราะ
โอเค โอเค
อ๋อยังเป็นส่วนน้อย
ฉะนั้นเราก็จะไม่ให้คนส่วนน้อยมาทำให้
อืม
โอเค
องค์กรเนี่ยเสียหายนะครับ
โอเค โอเคตั้งข้อสังเกตกันนะครับว่า
นะครับ
เก้าสิบ นายที่เสนอเชือดครั้งนี้นั้นนะครับ เป็นผลสอบเฉพาะ ตม.ภาคเหนือ ตม.ภาคอีสาน ตม.สี่กับตม.ห้า ก็มีคำถามแล้วตม.ภาคอื่นแล้วฮะ
ครับ ตมภาคอื่นยังไม่มีเพราะอะไรที่ไหนครับ
ฮะ
ตมภาคอื่นยังไม่มีเพราะอะไรครับเพราะว่าตมภาคอีสานเนี่ย รับทำในเรื่องเหล่านี้เพราะฉะนั้น
อืม
เมื่อเมื่อคนร้ายเขารู้ว่าตมภาคอีสานรับทำใช่ไหมครับ
ฮะ ฮะ
ก็จะวิ่งไปที่นี่หมด
อ๋อครับครับ
อ๋อเพราะฉะนั้น
พี่นายเห็นไหมครับว่า
ครับครับ
คนร้ายเนี่ยจะรู้ว่าที่ไหนรับทำ
อ๋อ
ค่ะ
ก็จะวิ่งไปที่นี่หมด
ฮะ
ค่ะ
คนจีนจีนคนจีนไม่ดีคนต่างชาติไม่ดีก็จะวิ่งไปที่นี่หมด
โอเค
ค่ะ
คือตมอื่นเขาไม่ทำ
ค่ะ
โอเค
นะฮะเพราะฉะนั้นต่อให้ไกลยังไงถ้ารับทำไป
อ๋อ ค่ะ ฉะนั้น
นะครับนะเพราะนั้นก็จะไปโซนนี้หมดนะครับ
ครอบ ครอบคลุมแค่สองตมนี้เท่านั้นใช่ไหมสำหรับเคสนี้ทุนจีนรอบนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อมีหลายตมนะครับมี
ไม่หมายถึงตมห้ากับสี่มีสองอืม
มีหลายตมมีมีเอ่อมีกองบังคับการตมห้าและตมสี่อันนี้ตมห้าตมสี่ของตมสี่เนี่ยคุมอีสานทั้งหมดของตมห้าเนี่ยคุมภาคเหนือทั้งหมด
ค่ะ อืม
โอเค
ค่ะ อืม
โอเค
ครับครับครับ
หลักๆอืม
เอาละครับ
ครับครับ
เอาแต่ว่าก่อนที่จะพักโฆษณากันนะครับเอ่อเรียนถามท่านรองนิดหนึ่งนะครับ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาใช่ไหมครับ ที่ไปขอออกหมายจับเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ตำรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง ทหารสรพ เรื่องไปตบทรัพย์ทุนจีนสีเทาอะไรประมาณนั้น
ครับ
รวดเดียวสิบหก
ครับ
สิบหก คนด้วยกัน อันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะฮะ
ครับ
โอเค ผมจะขอพักสักครู่เดี๋ยวในช่วงหน้าผมขอรายละเอียดตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ
ครับครับพี่หน่อยครับ
เอาละครับกราบขอบพระคุณมากครับ
อ่ะงั้นไป
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะคะ